สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ไพ เพิ่นว่าให้แนวทางไปแล้ว ฝันว่ามีแนวได้บักหลายนะครับ แล้วก็ฝันคืนวันศีลใหญ่ ฝันลามกเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าฝันแบบนี้เคยถืกมาแล้วนะครับ ทั้งสามตัวทั้งสองตัว เพิ่นตีแบบใด เฮาลองไปติดตามแนวทางของฝันของแม่ไพกันเลยนะครับ ฝันลามกแล้วก็ฝันว่ามีแนวได้ ลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ไพครับ มื้อนี้หมอรวยมาตามแนวทางก่อนหวยออกนะยายเนาะ
จ้า
ว่าโค้งสุดท้ายก็ได้ แต่ว่าอาจจะมามื้อสุดท้าย มื้อเลขออกให้มาตามอีกเทื่อนึงอยู่
จ้า
นะครับ เพราะว่าคุณยายนี่ เพิ่นเคยบอกฟังว่าเพิ่นถืกเลขประจำเนาะ
จ้า
ถูกประจำนี่ถูก
ถูกประจำ
เบิดปีบ่ยายงั้น
เบิดปี แต่ว่ายังเทื่อละน้อยๆ บ่หลาย คันว่าก็คือ
หลุด หลุด หลุดหน่อยๆ บ่ยายส่วนใหญ่
จ้า ส่วนใหญ่หลุดหน่อย
ๆ แม่นว่าถืกเบิดปีเลยบ่แม่น
บ่แม่น
แต่หมายถึงว่าเบิดปีนี่
เว้นอยู่ แต่ว่ามันหังเว้นน้อย
มันเว้นน้อย ได้หลายกว่า
ได้หลายกว่า
แต่ว่า 12 เดือนก็สิได้จัก 9 เดือนอยู่
ได้พุ่นแล้วเนาะ
โอ้ <laughs> นะครับ เอฟซีก็ฟังมันเขาสอนหลายมา
ก็ยังว่าคันมันผู้มีเงินน่ะมันได้แล้วซั่นเด้
ว่า เขาจะว่า ยายว่าซั่นเนาะ
จนนี่ล่ะ
ครับ ยายเขานะแม่ว่าซั่น สิได้ซอยยายว่าซั่น เขาเจ้าบอกหลายคนอยู่
เออ
คนก็เบิ่งหลายอยู่ยาย
เออ
คนเบิ่งหลายเพิ่นจะ พี่น้องอยากซอยดอก เห็นพ่อใหญ่บ่มีแฮงนะครับ
แม่น
แต่เห็นแต่ว่าพ่อใหญ่ยายนี่
จังซี่ล่ะ ไฮ่นาก็บ่มี รับจ้างกินทั่วไป
โอ้ บ่มีนาติแม่
บ่จ้ะ
นาบ่มีเนาะ
นาก็บ่มี เฮ็ดนาเขา
นาเขาเนาะ
กันพ่อใหญ่นี่เบิดก็คือเซาเฮ็ดเลยจังซี่นะ มันค่าพ่อใหญ่
ค่าพ่อใหญ่
แม่น
ย่านบ่พออยากพอกินเนาะ ก็ต้องหาตามเฮ็ดเนาะ
อยู่จังซี่ล่ะ
ครับ เอาเบิ่งคลิปแรกยายตัวนี้ก่อนเด้อนะครับ นี่คลิปแรกนะครับ อันนี้คลิปแรกให้ 940 490 9040 เนาะยายเนาะ
จ้า
เอามาฟังความฝันใหม่เลยยาย
ความฝันนี่คือสิเป็น
เอายายฝันว่าจังได๋ล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดนี่ฝันว่าไปกู้มัน แต่ว่ามีคนปาหำให้เบิ่ง ปาโตปาเปลือยออกมา อันผู้เมียเพิ่นว่า โอ้ย คือเฮ็ดจังซั่น ว่าซั่นว่า เบิ่งแนวแม่ใหญ่ไพ ว่าซั่น โอ้ย ไปก็แม่นอีหลี ปาเปลือย ย่างออกมา ออกจากในเฮือน แล้วมันไผดอกบ่ฮู้ ปาหำปาโค้ยหมอยอัวยั่วอยู่ เฮ้ย บ่เบิ่งดอก ซั่นดอกว่า มันบ่อายเพิ่นเนาะ ย่างมาเดือนๆ พะนะ ผู้เมียว่า ก็เพิ่นไป
ครับ
ผ้าก็บ่นุ่งแหม ปาเปลือยมา เอ้า สิเป็น 61 อีกเนาะ
ก็ยายเคยฝันแบบนี้บ่ เคยฝันเห็นของลับเขาบ่
อันนี้ห้างเทื่อถืกทั้งบนทั้งล่างเด้
เฮ้ย แบบนี้แต่ยายเคยฝันแบบนี้นะ
อันงวดก่อนนั่นถืกเลขโต๊ด
ฝันเห็นอันนี้เลย
ฝันเห็นอันอิหยังล่ะมัน
ของลับเขาเนี่ย ของผู้ชายเนี่ย
เลขสามตัวมันออกถืกโต๊ดแหม
ตัวใดยายตัวถืก
ตีบ่ถืกแล้วมันมาถืกโต๊ดนะ ถืกตัวกลับจังซี้แหม
ครับ
ถืกเลขโต๊ดสามตัวก็ได้ 800 จังซี้นะ
สามตัวโต๊ด
สามตัวโต๊ด
งวดนั้นมันออกตัวใดยายจำได้บ่
จำบ่เคยได้ ซื้อเฮือนแม่ยายเย็นนี่ล่ะ
แต่ว่า
ว่า อ้าย เป็นตาแปลกประหลาดปานนะ เขาว่า จั่งใดจั่งมาซื้ออันเว้นมาถืกโต๊ดจั่งซี้ คนก็ท้วงอยู่เด้ เดาซื่อๆ ล่ะซั่นดอก
ครับ
ความฝันเจ้าของ สิบอกผู้อื่นก็ย้านบ่ถืก ย้านเขาเจ้าว่า
ย้านเขาว่านะยายเนาะ
เฮาความฝันซื่อๆ ได้ซื้อ มันก็ถืกเลขโต๊ด เฮาตีบ่ถืก มันบ่ถืกโต๊ดบัดนี้
ครับ
มันออกเลขกลับ มันได้ 800
800
มันบ่หาได้ 1,400
มันได้ 1,400 นะยายเนาะ
เอาหัน 1,400 มันถืก 20 บาท เลขสองตัว
ยายมัก 16 บ่
อัน 16 แม่ อัน 61 นี่ล่ะ
ฮะ
เอาก็ซื้อกลับเอา
61
แต่ว่าเว้าเรื่องยายสิซื้อกลับนั่นล่ะ เพราะว่ายายมันธรรมดาเฮาฝันได้ 61 มันสิออกตัวกลับ 16 จังซี้
โอ้ ส่วนใหญ่เป็นจั่งซั้น
มันสิออกตัวกลับนำจังซี้นะ แม่น
แม่ไพสิว่า 61
แม่น
มันจะ 16
แต่ว่า 04 นี่มักคักอีหลีเลย
งวดนี้มักแฮงเลย
มักคักเลย ฝันว่าโตนเหล้าก็เท่ากัน ฝันว่าพ่อใหญ่เนี่ยเอาคันไดก่ายเหล้ามันสูงคักหลายลงก็บ่ได้ สูงคัก
ตัวลงอีกบ่ล่าง
ตัดสินใจเขาบันไดมาก็บ่กล้าลง ย้านบันไดพาหัก
ครับ
ร้อนโตนลงมาสูงกระดอยแม่กล้าโตนพะนะ มันสูนน่ะ สูนพ่อใหญ่นี่ไปเมาเหล้ามาใส่
เออ
เมื่อคืนนี่เด้
ฝันเมื่อคืนใช่ไหม
แม่น
ฝันเห็นอันของลับของนี่เมื่อใด
ฮะ
ฝันเห็นอันนี้ของเขาเมื่อใด
อันเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันต่อ
โอ้ ฝันต่อกัน
แม่น วันนี้แกล้งได้อันงานเขาปาดปลาเปื่อย
ครับ
มันสิ 16 ก็จังได๋
ตัวแม่เนี่ยมัก 16 16 61 เนาะ
ล่างจังใดซั่นเด้ว่า
ยายสิเอา 61 หรือ 16
เอาทั้งสองนี่ล่ะ
เอาทั้งสองเนาะ
ยายสิกลับ
16
เพราะว่าบ่มั่นใจ
แล้วก็ 61 เนาะ
จ้ะ
กัน
เอาเรื่องยาย
กัน 19 นี่เนาะยายเนาะ
ฝันดีเติบอยู่เด้
ครับ
ศูนย์นี่สิมีแท้ๆ เลยล่ะ
ยายว่างวดนี้
แม่น
40 บ่ยาย ตัวมักแฮงๆ น่ะ
มักแฮงคือ 40 กับ 90 นี่ล่ะ แม่น
ยังมักคือเก่าอยู่เนาะ
มักคือเก่าอยู่ว่า เปลี่ยนแปลงสิเอาตัวนี้
ตัวนี้เนาะยายเนาะ
แม่น
แต่ว่าตัวมัก 61 บ่
61 ล่างได้บ่ ซ้ำๆ เนี่ย
เฮ้ย ตัวโดดลงล่างนี่ว่าเป็นล่างยังไงเนี่ย
จัก
โดดเหล้าเด้
บนล่างนี่ล่ะ
เออ บนล่างอะเนาะ
โดดลง ศูนย์ใครนี่เด้ มันขึ้นศูนย์ จนว่าศูนย์ให้พ่อใหญ่นี่
เออ
ไปกินเหล้าผู้หนึ่ง อันอยู่ซ่านเหล้าลงก็บ่ได้ ศูนย์ไปบอกมาแน่ บอกมาแน่ ก็บ่มา ศูนย์อยู่ผู้เดียว ลงก็เหล้าก็บ่ได้พะนะ เหล้าบักสูงพะนะ
เลยโตนลงเลย
เลยโตนลงเลย
ครับ
คนได้ท้วงว่า ป๊าด จังได๋โตนลงได้สูงปานนี้พะนะ ผู้นั่งอยู่ล่าง
พ่อใหญ่อายุเท่าไหร่ครับ
ศูนย์ไว้ว่าซั่นดอก
พ่อใหญ่เฮาอายุเท่าไหร่
นี่พ่อใหญ่เฮานี่ได้ 72 73 นี่ล่ะ
โอ้ 72 73 เนาะ
น่ะ
อายุตาเนาะ
73
72 73 อายุตาเด้อ
แม่น 73 ปีใหม่เฮานี่
ยายอายุเท่าไหร่
ยายอายุอัน 68 69 ปีใหม่นี่ล่ะ
ยาย 68 69 เด้อนะครับ
แม่น
ก็เป็นว่ายายฝันล่าสุดนี่เนาะยายเนาะ
จ้า
ล่าสุดนี่คือมีฝันเห็นของลับผู้ชาย
แม่น
เมียเขาก็ด่าให้ผัว
แม่น
ไปคือปลายายเบิ่งสิเด้
แม่น
ยายเคยฝันแบบนี้เคยออก 16 อยู่บ่
เคยตัว
เคยออก 16 61 เนาะ
แม่น
แต่ว่ามาเลยว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันและกันเห็นไหม
มันค่อยนี่คือเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
แม่น
6 นี่ผู้ชายบ่
ผู้ชายหก
โอ้ นะครับ นี่แหละนะครับ ยายว่ากะ 16 61 ตัวกัน 91 19 เด้อนะครับ
จ้ะ
ตัวกัน 6 9 ตัวเดียวกันเนาะ
เออ 6 กับ 9 จะตัวเดียวกันอาจจะ
ครับ
เขียนไว้แล้วเด้ เขียนแต่เมื่อคืน
เด้ เขียนไว้พร้อมกันไว้ยาย
แม่น ไม่เบิ่งนี่ก็ได้ แต่ว่าเขียนไว้เลย
แต่ว่าตัวมักแห้งๆ นี่มัน 40
แม่น
กับ
เก้า
90
แม่น
ให้กลับอีกก็ได้ 60 นำได้ยายเนี่ย
จ้ะ
แต่ของยายมาเบิ่งได้ไปยายเขียนไว้
เดี๋ยวได้เขียนแต่เมื่อคืนดิ
เด้ยายเขียนไว้เลยแต่อย่าลืมบ่
แม่น อย่าลืม
ไปไปไปเบิ่งนี่ยาย
เมื่อคืนนี่เด้
ยายเขียนไว้แต่เมื่อคืนเหมือนเดิมนะครับ
นี่ไหม โอ้ย มันจะเอาตัวไหนเนาะ คืออยู่ในใจ คำฝันเด้
บ้านเขากรุงบ่ได้
คำฝัน 61 มันบ่ ฝันไว้เด้
ครับ
อันนั้นฝันแต่ก่อนก่อน
เอาเบิ่งเลขยายเตียวเด้อนะครับ
จ้ะ
หมดจะหน่อย
นี่ล่ะ ตัว
บ่เห็นเลยอะ
นี่ตัวที่ฝันเด้อนี่เด้อ นี่ตัวที่ฝัน
ยาย
เอาจังซี่ล่ะนี่ นี่สองตัว กันเอาสองตัวอยู่ทางนี้
สอง
มันเขียนเอาสองตัวอยู่คนเดียวธรรมดา มันตัวนี้ไหม
โอ้ มี 64 นำตัวยายเนาะ 64 นำเนาะ
รัดไว้ไหม
รัดไว้เด้อ
แม่น คือเฮาสิเป็นสี่จังซี่นะ
โอ้โห มันบ่แก่งไง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ซูมมันกัน
จ้า นี่ล่ะ เขียนไว้ตั้งคืน เมียขึ้นนี่เขียนนี่
ซูมก็บ่เห็นหรอกยาย เอาอ่านให้ฟังเลยยายเขียนไว้เด้อนะครับ
จ้า
อ่านให้ฟังเนาะ 09 90 40 04 16 61 19 91 เอามาตรงผมกันไปพอดีตัวนี้
เด้
เออ
นั่นแล้ว
แล้วก็มีกันอีกตัวหนึ่งคือ 4664
แม่น
ตัวแยกกันไว้ทำนี่เด้อนะครับ
จ้า มีเท่านี้ล่ะ
เออ
เพราะว่าเขียนแต่เมื่อคืนนี่
แต่ว่าให้สามตัวแล้วตี 940
แม่น
กับ 654 แต่ว่าตัวเน้นๆ ให้พี่น้องเอฟซีนี่ก็มีแต่ 40 เนี่ยเนาะยายเนาะ
จ้า
40 90 ในการกับ 60 เนาะ
จ้า จ้า สิกันไว้ 60 มันบ่
ครับ
จ้า
ในการ 60 นะนำ
คือ 9 9 กับ 6 มันเป็นตัวเดียวกันที่เพิ่นว่า
แม่น ยายฝันเห็นของลับพวกนี้มันออกโลดแต่เก่า
แม่น ฝันเห็นหำแม่ควายมันแม่นแล้วเด้
หำก็เป็นศูนย์
ผู้นี่ตี
<laughs> ตี
โอ้ย
ควายเป็นหนึ่ง
พ่อใหญ่ตี ยายตี 61 16 เนาะ
แม่น
แต่ว่า 40 90 ตัวแรกยังมักคือเก่าอยู่
มักคือเก่าไหม
ครับ
ทั้งฝันว่าไปแหย่ไข่มดแดง ได้เต็มคุ
เต็มคุเลยติยาย
คุก็เป็นศูนย์แล้ว
เออ
ฮังมดแดงมันก็เป็นฮังแม่นบ่ล่ะ มาทั่งเข้าไป ได้เต็มหวิงพุ้นแหม หวิงก็มันม่วน ทั่งขึ้นไป ทั่งขึ้นไป
แหม
เทใส่ฮังเดียว ป๊าด ก็ได้หลายแท้ ไข่มดแดงแต่ไข่ใหญ่ๆ ทั้งแม่เป้งว่าซั่นดอกว่า แกนโตโกน้ำซะมาหน่อยแท้ว่าซั่นดอก เทลงคุ เอาใส่น้ำ น้ำขึ้นหน่อยแท้
มีแต่แม่ มีแต่มดแดงเลย
มีแต่ไข่มดแดง ป๊าด น้ำ
ยายตีปานใดให้มดแดงสิตะเกา
ศูนย์
ศูนย์
เพราะว่าเฮาแหย่มา แหย่ลงมาแล้วเฮามาเทลงคุ คุมันสิเป็นศูนย์
อิหยังล่ะยายใส่ศูนย์
ฮะ
อิหยังใส่ศูนย์
อิหยังใส่ศูนย์ก็สี่น่ะ
ยายว่าสี่คือเก่าบ่
ว่าสี่ แต่ว่ามันเจ้าสิว่าจังใดก็มันแต่ว่า
ก็ลองตีใส่กันเนาะ
ทำแน่นๆ ในต้นนี้
บางคนก็สิตีหนึ่งก็ได้
10 เด้
10 แล้วมันก็สิหลายตัวเนาะ เอาตามยายนี่แหละ
มันสิหลายตัว
เอาตามยายเนาะ
เฮาเป็นสี่ไหม
ยายตียายเป็นสี่ไปเลยเนาะ
แม่น
นะครับ หรือพี่น้องอีกตีอะไรก็ลองตีใส่กัน
ค่ะ
ยายฝันว่าแหย่ไข่มดแดงนำ
จังซี่ล่ะ แม่น
เพิ่มเติมคือมี 16 61 เนาะยายเนาะ
นี่ล่ะ อัน 61 นี่ล่ะ
91 เนาะ
ปลาค่อย ปลาหำ
ครับผม หาซื้อได้บ่เนาะ
แก้เสื้อแก้ผ้าย่างออกมาเห็นไหม เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พะนะ โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแล้ว บ่เบิ่งดอกซั่นดอกว่า
ครับ
แต่มันบ่อยากอายเนาะพะนะ ผู้เมียว่า เมียผู้
อ่ะ นะครับ ก็มาตามให้ยายนะครับ
จ้า สาธุเด้อ เทวดาเอ้ย คันสิ้นสิเข้ากันอีหลีก็
อ่ะ ที่ข้างๆ เนี่ย เนี่ย
เอาไปใส่กล่อง
เออ
เอาไปใส่กล่องสลาก
ยกขึ้นยาย ยกขึ้น เราใกล้ๆ เนาะครับเนาะ
จ้ะ กล่องใหญ่ๆ
ยกขึ้นยาย เออ ทำนี่ยาย เออ ทำนี่ล่ะ จ้ะ พี่น้องเอฟซีเห็นเด้อนะครับ
จ้ะ
คือยายฝันเห็นของลับของพระเจ้านะครับ ล่าสุดนี่ฝันเห็นของลับ
จ้ะ
ยายก็เลยตี 1661 นะครับตัวกันคือ
แม่น
19
แม่น
แต่ว่ายายก็ฝันว่าได้แหย่ไข่มดแดงนำ
แม่น
ก่อนหน้านั้นบ่ยายจักมื้อแล้วฝันไข่มดแดงนี่
เอ้า ฝันเมื่อคืนวานนี่แหม
เมื่อคืนวานบ่
จ้ะ
ได้แหย่ไข่มดแดงเนาะ ได้ไข่มดแดงหลายหลายเนาะ
นอกจากเจ้าไปแล้วแหม
โอ้ ผมไปก็ฝันเลย
ไปแล้ว เมื่อคืนมาได้ฝันจังซี่แหม
ยายตีว่าของสี่ ไข่มดแดงมันศูนย์
ศูนย์
นะครับ หรือเฮาตีจั่งใด เฮาลองตีใส่กัน หรืออาจเป็น 1041 ก็ได้ 014
ก็นี่ล่ะ ก็ยังล่ะ แต่ว่าให้เอา 40
เขาอาจจะเป็นสามตัว เอาสามตัวเป็นหนึ่งก็ได้ 140
แต่ว่าเว้าเรื่องอัน 40 นี่มักคักอีหลีเลย
เออ อย่าว่า 40 เด้อ ตัวเน้นอีหลีนะครับ
แม่น
นะครับ 90 60 ตัวกันเนาะ
แต่เก่ากันบ่พลาดนะ คันเห็นจังซี่
เด้
แม่น
มันจะอยู่ตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละยาย
อยู่ในวงนี่ล่ะ
เออ
แต่ว่าสิบ่พลาดเด้กะ
เออ บ่พลาดเนาะยายเนาะ
จ้ะ
บ่ 16 กับ 40
จ้ะ
90 นี่เนาะ
แม่น
เอาตามนี้นะครับ ตามคุณยายว่าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ถือว่า
สาธุเด้อเทพ
มีแต่ฝันดีๆเด้เนี่ย แต่ฝันนั่นมาเนี่ย
จังว่าตั้งแต่เจ้าออกไป ฝันว่าได้นั่นได้อันนั้น
เอ้า แสดงเลข ผมคิดออกแล้วยาย แสดงเลขที่ยายให้มันเข้าแล้ว
ก็ให้มาว่าอยู่เดี๋ยวนี้
เพราะว่ายายผมไปแล้วยายฝันได้ไข่มดแดงเด้ แม่นบ่
แม่น เจ้ากลับไปแล้วยามคืนมาฝันว่าได้ไข่มดแดง
เต็มห้างเลย
เต็มแง่มันเต็มคูโคบๆลงมา เอาลงมาผู้อื่นบ่ได้ ผู้อื่นไปไหนไปผู้อื่น
บ่มีผู้ใดเลย
บ่ เฮามาเทใส่คุ
ยายได้ผู้เดียว
ผู้เพิ่นเอาน้ำซะมาหน่อยแต่ไข่มดแดงคือหลายแต่มันสิบ่ไตออก ติเพิ่นน่ะว่า
โอ้ 90 40 90 ยายเข้าแล้ว
นั่นแหละ
อาจสิเข้าแล้ว ว่าซั่นกันเลขสามตัว
ว้า คือ
490 เนาะยายเนาะ
นกไว้อยู่เด้
แล้วบาดนี้ยายก็มาฝันว่าตัวเนี้ยอีก ศูนย์คือกันอีก
ศูนย์อีก ต้นสั้นเรา
40 อีกคือเอาวน
ศูนย์อีกวนเวียนเลย
วนเวียนอยู่นะครับ
ผู้นี้จังเมาแล้วมาจังศูนย์ให้ผัวได้บัดนี้
เป็นไง
เอิ้นมาแต่แม่ลงบ่ได้ซั่นดอก
เนี่ย 72 73 เนาะ
โตนลงเอาเองไหม
แต่ว่าเมื่อคืนนี่มายายสิฝันนี่
เออ อันโตนเรา
อันเห็นหำเนี่ยกับต้นเหล้าเนี่ย
เออ เมื่อคืน
เห็นของลับผู้ชาย
แม่น
กับตัวเนียนคือเมื่อคืน
แม่น
ให้คิดจังหนึ่งก็คือ 40 อยู่ยาย ศูนย์เนาะ
วางซั่นเลย
หำกะ อันของลับผู้ชายนี่ก็ 16 1661
มันสิวนเวียนอยู่นี่
นะครับ
ว่าคืออยู่
ครับ แต่ว่าให้
ฝันดีเติบไป จนเขียนบ่ขึ้นเขียนไว้ไป
ครับ แต่ว่าให้แบบ
มันสิวนเวียนอยู่นี่ครับ
ไอ้ที่แบบเข้าใจง่ายเลยก็คือผมว่าล่ะ ยายให้เลขผมมาแล้ว ยายก็มาฝันได้ไข่มดแดงบักหลายเนี่ย น่าจะเข้าแล้ว เพราะว่าได้หลายเด้
ได้หลาย
มันมีแนวใดไหม
ได้เครื่องคู่พุ่นไหม แต่ว่าเอาน้ำมาตั้งมาหน่อยแต่ว่าซั่น
ซื้อขึ้นเนาะ
สิไปเอา
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ว่าแต่ใส่ห้างเดียวจังได๋ได้บักหลายคักแท้
40
ห้างนี้บ่เอาดอกว่าติ ไปเอาห้างนั้นมันก็ได้ห้าง
ไม้สาวแง่บ่ยาย
ไม้สาวแง่ขึ้นไป เอาเหล็กตัวนี้ต่อ
ครับ
เอาเหล็กน้อยๆต่อขึ้นแง่ทางจ้ะ ขูลงมา
โอ้ย ที่เพิ่มเนี่ยเด้อ
ว่าติ
140 หน่อยเด้อ 041
เจ้าไปคำนวณเบิ่งแหน่เด้อ คำนวณเบิ่งแหน่เด้อ
เออ เอาท่านพี่น้องนะครับ โค้งสุดท้าย
จ้ะ
นะครับ อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวผมถือก็ได้ยาย บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวผมถือก็ได้ เอานะครับ ก็สรุปว่านะครับ ยายฝัน มาตามใหม่มื้อนี้ ถือว่าโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้ะ
ยายฝันเมื่อคืนล่าสุดเลย ฝันว่าเห็น
ล่าสุด
ของลับผู้ชายนะครับ
มา
เพิ่นว่าเคยถือแบบนี้มา 1661 เด้อนะครับหมอรวยกันให้นำ
จ้ะ
19 96 ตัวเดียวกัน ส่วนยายแล้วก็ศูนย์ให้ผัวเมื่อคืนว่าผัวกินเหล้า เอาบันไดหนีจากยายจากอยู่เล้าเนาะ
แม่น
เล้าก็บักสูง โตนลงมา
โตนลงมา
ก็เป็น เรียกว่า 40
โอ้ย ว่ามันศูนย์อยู่ดอกว่า
ครับ ก็เป็น 40 เนาะ แต่ว่า
แท้ๆ ล่ะ
มื้อแรกที่ยายให้เลขหมอรวยไปคือ 490 เนาะ แล้วก็ 4090 ยายฝันว่าได้
940
ฝันว่าได้ไข่มดแดงหลายหลาย
แม่น นะครับ เจ้ามันนั่นแล้วยังเป็นฝัน
ก็น่าจะเข้าแล้วนะครับ เลขที่ให้มาเนาะ
ได้แท้ๆ เลย
ยายคิดว่าจั่งซั่นเนาะ
จ้า
เอาลองพิจารณาลองตีซอยกันนะครับ
จ้า
เอาโชคๆ มันๆ เด้อนะครับ
จ้า สาธุ เทวดา
ก็มีส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ ความฝันของยาย ก็มีให้ไปแล้วก็มาฝันดี
จังไปฝันไหม เจ้าไปแล้วนะ
ครับ
เอามาสิแม่นบ่วะ
ให้ไปแล้วคือฝันดีแท้เด้
ลุกขึ้นมาเมื่อคืนมันยังมาฝันย้ำ เอ้า มันก็เป็นจังซี่
ครับ เอาเดี๋ยวมื้อสุดท้ายมาย้ำอีกทีหนึ่งนะยายเนาะ
จ้า มื้อสุดท้ายเฮาจะมาย้ำกันอีก
มาย้ำทีหนึ่งพี่น้อง หาพี่น้องเอฟซีลดลง เลขหาเลขมันน้อยลง
มา
เดี๋ยวหาคนมาย้ำนะครับ มีคนมาให้เนาะ
แม่น
เอาสั่นนะยายนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง
เทวดาเพิ่นมาบอกอีก
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ จ้า สวัสดีครับ
จ้า จ้า